9 กรกฎาคม 67 เจ้าภาพถวายอาหารพระสงฆ์ร่วมกับโรงครัว วัดป่านาคำน้อยคุณบุญเลี้ยงสมใจ เพชรดีพร้อมครอบครัว คุณรัชกรธนเดช วัดพร้อมครอบครัว คุณเพชรรัตน์เพชรดีพร้อมครอบครัว คุณหยกโตโยต้าโคราช นายแพทย์สุพิษกันชัยพร้อมครอบครัวจังหวัดพังงา สายบุญห้องเย็นแม่หญิง หญิงจังหวัดขอนแก่น ครอบครัวลานคำ คุณ ชน ฤดี เคล็ดฤดี กิจฤดี จิรวัฒน์ จิรรัตน์ คุณอุดมศิลป์ชื่นใจพร้อมครอบครัวจังหวัดสุรินทร์ คุณว่าอุทิศส่วนกุศลแด่ คุณตำรวจ ดาบตำรวจ สุธรรม น้อยมาลา และก็ นายอานนท์และนางสุพรรณีอุดมสิริและครอบครัวสิริ ร่วมปัจจัยถวายโรงครัวถวายภัตตาหารอุทิศ นายนิรัตน์อุดมสิริและบรรพบุรุษ นางจิตนาเจริญธนพัฒน์และครอบครัว นางอุไรพัฒนปีชากุลและครอบครัว ร่วมถวายปัจจัยถวายภัตตาหาร กับโรงครัว ทายาทโยมลูกหลาน ให้ได้บุญมากๆให้ได้บุญหลายๆมีรายชื่อมาให้หลวงพ่ออ่านหลวงพ่อก็อ่านให้ เจ้าภาพเจ้าของได้ยิน ที่อยู่ไกล แล้วก็พระ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 9 กรกฎาคมพุทธศักราช 2567 ขึ้นสีค่ำ เดือน 8 ปีมะโรง พระทั้งหมด 59 รูปนะ ลงมาฉัน 53 งดฉัน 6 นาคไม่มีละวันนี้นะมักนาคบวชพระหมดแล้ว วันนี้เป็นวัน หนึ่งที่มีการนัดการประชุมเพื่อจ่ายงวดงาน งวดที่3ของเจดีย์พิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น งวดนี้เป็นงวดที่3จ่ายประมาณ8ล้านกว่านะลูกหลานนะแต่ไม่ถึง9ล้าน8ล้านกว่า งวดที่3นะ จะจ่ายงวดงานวันนี้แหละ วันนี้เมื่อฉันจังหันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีคณะ กลุ่มหนึ่งก็ขึ้นไปตรวจงาน แต่ว่าการตรวจงานก็ตรวจไปก่อนหน้านี้แล้วนะพวกคณะกลุ่มในวัด อะไรแล้วก็ผู้คุมงานคอนซัลท์แล้วก็บริษัท เดินตรวจงาน ไปรอบนึงแล้วนะเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา คือตรวจความเรียบร้อย เห็นพ้องต้องกันว่าจะจ่ายงวดงานจ่ายจากไหนไปไหน แต่วันนี้เมื่อทานอาหารเสร็จแล้วกลุ่มใหญ่จะเข้ามาอีกจากกรุงเทพจากอุดรจากที่ไหนไหน จะมาก็มาตรวจงานอีกสักรอบหนึ่ง เพื่อ ยืนยัน ผู้ที่ตรวจงานคราวก่อนก็ตรวจแล้วก็ยื่น แนะแนวแนะนำ ว่าได้ตรวจอะไรไปบ้าง ตรวจเสร็จแล้วก็ตอนบ่ายโมงก็จะมีการ พอทานอาหารเสร็จอาหารเที่ยงเสร็จก็นัดประชุมกันละทีนี้ งานของเราไปที่ไหนอย่างไรมีปัญหาอะไร จะเดินไปอย่างไง และจะทำอะไรอีกต่อไปเพราะงานมันจะต้องมีหลายแนวลูกหลาน ศรัทธาญาติโยมนะที่อยู่ทางไกลนะจะต้องปรึกษากันในรายละเอียด จากนั้นก็จะได้ จะทำจุดไหนไปถึงไหน คณะกรรมการก็จะได้ถามไทยว่า งานมีปัญหาอะไร แล้วก็ จะให้ทำยังไงช่วยเหลืออะไรขาดเหลืออะไร ทางคณะกรรมการก็จะได้บอก ให้ผู้รับทำงานให้ทำอย่างไร จะได้ปรึกษากันนะ ตอนบ่ายโมงวันนี้ เป็นงวดที่3จากนั้นก็จ่ายงวดงานแล้วทีนี้ โอนจ่าย งวดงานงวดที่3ต่อไปก็เป็นงวดที่4แล้วทีนี้ <coughs> นะ อันนี้ก็คืองาน ที่พวกเราจะต้อง ร่วมกันคิดร่วมกันทำ แต่นอกประเด็นอีกส่วนหนึ่ง อันนั้น <laughs> หา ข้อมูลเกี่ยวกับ ประวัติ ครูบาอาจารย์ธรรมะของครูบาอาจารย์ที่จะ นำมาไว้นำมาแสดงในพิพิธภัณฑ์ อันนั้นก็กลุ่มหนึ่งอีกเหมือนกันนะ กลุ่มนั้นก็นั่นนะ ทั้งกลุ่มพระทั้งกลุ่มโยม กลุ่มนั้นนะจำเป็นสำคัญหัวหมุนในกลุ่มนั้นนะ งานหนักทีเดียวนะกลุ่มนั้นนะเพราะว่า เราจะเอายังไงเอาคติธรรมจุดไหนขึ้นมาโชว์ขึ้นมาแสดง ขึ้นมาแนะแนวแนะนำให้กับ ลูกหลานที่เป็นตัวอย่างต่อไปภายภาคหน้า เนี่ยให้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน ที่พวกเราจะต้อง นำมา แสดง นี่แหละลูกหลานในงานเจดีย์พิพิธภัณฑ์มาถึงจุดนี้แหละใช่ไหม แต่ว่าถ้าจะว่าไปแล้วเจดีย์ขึ้นชั้นที่สอง กำลังขึ้นชั้นที่สอง ต่อมาก็คงจะขึ้น <laughs> เป็นเสาขึ้นไปก็คนจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆแหละทีนี้ ส่วนพิพิธภัณฑ์ก็มีแต่ทำฐาน ทำลานประทักษิณ ก็ งาน สรุปแล้วงานไปได้ดี ไปเร็ว ไปได้เร็วไปได้ดี ไม่มีปัญหาถ้าฝนไม่ตกเนี่ยแปลว่างานเนี่ยกระโดดเลยล่ะ แต่นี่มันฝนยังตก แต่ขนาดฝนตกก็ยัง ไม่ล้าไม่ถอยนะยัง ทำ ทั้งโอทั้งทำโอทุกวันนะ <laughs> 3-4 ทุ่มนะ ทำงาน เพราะว่าผู้ที่ทำงาน ลูกหลานที่มาทำงานจากต่างถิ่นต่างแดนก็อยากจะได้เงิน เงินโอ ไม่ใช่แต่เงินรายวันอย่างเดียว ตรงอ่านการเงินโออีก เพื่อจะได้ เป็นเงินก้อนขึ้นมาให้มัน เสริมกันปริมาณ ทำงานทั้งทีแล้วนะ ก็ต้องทำให้ ได้สมเม็ดสมหน่วยนั่นนะ หลวงพ่อก็เห็นด้วยนะพอมาทำงานแล้ว เอาเลยลูกหลาน ยังไงมันจะ สมบูรณ์เสร็จสมบูรณ์ให้มันดีนะทำงานให้มันดี ทางลูกน้องทาง ผู้ ทางเจ้านาย อันนี้ก็ เรื่องงานนะลูกหลานนะ แต่สำหรับพระ ในวัดของเราก็บวช จบเมื่อวันที่7ที่ผ่านมา บวชทั้งหมด16รูป เป็นพระนวกะ แต่ในต่อไปก็คงจะ อยู่ยังไงองค์ที่จะ ไปอยู่ขยายไปวัดอื่นก็มีอยู่อันนั้นก็ยังค่อยว่ากันอีก ผู้ที่อยู่ศึกษาก็มี ถึงยังไงก็ให้พาลูกพาหลาน ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา ติโย วิวาจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวัต วันตรายโย สุขี ทิ คายุโก ภาวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลายาสสัทธาตถากาเต
อาจาลาสุปฏิทิตา
สี ลัญจายัตตากัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตัง สังเขปาสาโนยัสสติอุชุภูตัญจะดัสนัง อาดานิโตติตังอาโห อาโมคันตัสสะชีวิตัง ตัสสมาสัทธันจะสีลัญจาปะสาดังธรรมดัสนัง อนุยุนเจทเมธาวีสารังบุทธานาสาสนันติภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมา เวนะสดาโสที ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย .com สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา